สนามแข่งย่อยหมายเลข6งานแข่งขันประลองหมื่นเผ่า ที่อาจารย์พูดมาไม่ผิดศึกการประลองหมื่นเผ่านี้ซ่อนมังกรซุกซ่อนพยัคฆ์จริงๆไม่คาดคิดว่าเผ่าอมนุษย์จะมีผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้เป็นข้าที่ประมาทไปเอง พวกเจ้าแอบแอบซ่อนๆออกมาเดี๋ยวนี้ ซ่อน ข้าหาว่าเจ้าคงเข้าใจผิดแล้วหากข้าคิดจะลอบเล่นงานเจ้าตอนที่เจ้าถูกแทงไปเมื่อครู่นี้งั้นเจ้าจัดการไปได้แล้วส่วนเรื่องตัวตนของข้านั้น ข้าคือหนึ่งในคนรุ่นใหม่ของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ไม่สิต้องบอกว่าข้าคือจิ้งจอกเก้าหางที่เฉียวฉลาดที่สุดแข็งแกร่งที่สุดและน่ารักที่สุดในประวัติศาสตร์แห่งโลกชานไห่ คุณชายจิ้งจอก นักรบหญิง ชุดรบหญิงรุ่นพิเศษแบบเดียวกับท่านนักพจน์เต่าสวมใส่สั่งตัดโดยจากแคว้นชิงชิว พร้อมจี้หยกทอดมรดกของจักรพรรดิสีชาติอะไรนะพวกเจ้าสี่คนทำหน้าแบบนั้นกันทำไมแม่หนูนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรผิดนี่นา เช่นคนเช่นข้าไม่เคยฉวยโอกาสจากผู้อื่นข้าจะให้เวลาเจ้าหนึ่งก้านธูปเพื่อกินโอสถรักษาบาดแผลและปรับสมดุลหายใจมีเพียงการต่อสู้อย่างเปิดเผยและยุติธรรมที่สามารถล้มเจ้าในสภาพสมบูรณ์แบบได้เท่านั้นถึงจะมีค่าพอให้เราประลองกันรีบล่ะข้าจะคุ้มกันให้เจ้าเอง ไม่คาดคิดเลยว่าแม้แต่ผู้ฝึกตนเผ่าปีศาจก็ยังมีผู้กล้าหาญเปิดเผยตรงไปตรงมาเช่นคุณชายจิ้งจอกข้าขออภัยที่เสียมารยาทไปเมื่อครู่เรื่องเล็กๆน้อยๆน่าอ๋อใช่คุณชายเช่นข้าไม่สู้กับคนไร้นามบอกชื่อของเจ้ามาสิ ข้าคือทั่วป๋าเหยียนกวงแห่งขอบเขตฝางเถิงศิษย์สายในของนิกายดัวเซียนโอ้จริงหรือถั่วป๋าเหยียนกวงเป็นอะไรหรือคุณชายจิ้งจอก คุณชายจิ้งจอก ฮ่าฮ่าข้าชนะแล้ว ข้าบอกแล้วไงว่าคนที่ติดกับดักนี้ไม่ได้มีแค่เราสองคนแน่ๆนี่ไง มาอีกแล้วออกไปทีหลังอย่าลืมจ่ายค่าด้วยล่ะ <laughs> สองท่านพื้นที่แห่งนี้หรือว่าจะเป็นบททดสอบลับของการประลอง โง่เง่าสิ้นดีโง่ถึงขั้นสุดคนโง่แบบนี้ผ่านรอบคัดเลือกของศึกกับประลองหมื่นเผ่าพันธุ์มาได้ยังไงข้าขำจะตายอยู่แล้ว ช่างเถอะช่างเถอะเข้ามาที่นี่ก็แปลว่าฝีมือพอๆกันข้าจะไม่แกล้งเจ้าต่อแล้วกันวิญญาณของพวกเราถูกดูดออกจากร่างกายจนตกรอบแล้วและคนที่ทำให้เราตกรอบก็คือเจ้าจิ้งจอกน้อยจอมเจ้าเล่ห์ตัวนั้นของพวกเรา อยู่ในอาวุธวิญญาณของแม่หนูนั่นอะไรนะ ฮ่าฮ่าสมแล้วที่เป็นอาวุธวิญญาณที่อาจารย์ให้ใช้งานได้ดีจริงๆก็เพราะพวกโง่นั่นนะสิถ้าคนอื่นไม่ยอมพูดหรือบอกชื่อปลอมกับเจ้าแล้วก็ของวิเศษนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาวิธีอื่นทีหลังตอนนี้ไม่ต้องรบกวนข้าฟันไม่ต้องเห็นเลือดก็ทำให้คนอื่นตกรอบได้ข้าว่ามันดีออก เสี่ยวไปมีคนมากกว่า10คนกำลังมุ่งมาทางหาเราหืม เจ้าปีศาจจิ้งจอกสีขาว ส่งศิษย์น้องของข้ามาเดี๋ยวนี้ จับได้แล้วเจ้าปีศาจจิ้งจอกน้อยรีบปล่อยศิษย์พี่ของข้ามาเดี๋ยวนี้ เหยื่อเยอะดีไม่เลวเลยโอ้ที่นี่ดูคึกคืนดีจริง กระบี่ของศิษย์น้องนางปีศาจนอกรีตเจ้านี่เองที่ทำให้ศิษย์น้องของข้าตกรอบใช่ไหม เงียบ เจ้าคนเผ่าแรดศิษย์น้องของพระเจ้าอยู่ในกำมือของข้า รวมถึงหนุ่มใช้กระบี่คนนั้นก็อยู่กับข้าด้วย ข้ารู้ว่าพวกเจ้ารีบร้อนแต่อดใจรอเดี๋ยวข้าขอเสียบของนี่ก่อน เอาล่ะพวกผู้ฝึกตนวิชามารผู้ฝึกวิชาปีศาจผู้ฝึกกระบี่และก็เจ้านั่นที่ไม่รู้ฝึกสายไหนพวกเจ้าโดนข้าล้อมไม่หมดแล้ว เจ้าปีศาจจิ้งจอกปากดีนักระดับพลังของเจ้าก็แค่ขั้นต้นของเขตของขอบเขตเสวียนเจิ้นคิดจะสู้กับพวกเราทั้งหมดหรือไงกัน แม้แต่ศิษย์ของจอมเทพเมืองธรรมะยังต้องถอยหากเผชิญหน้ากับพวกเราทั้ง15คนพร้อมกันเจ้าปีศาจจิ้งจอกก็กำลังหาที่ตาย งั้นเหรอพอดีเลยข้ามียันเทพสุดยอดพิฆาต ฟ้าดินผ่าเปี้ยงเปี้ยงพึบหนึ่งใบอยู่พอดีใครไม่อยากตกรอบก็เชิญใส่หัวไปซะส่วนพวกที่เหลืออยู่จงลืมตาโตให้ดีๆแล้วดูท่าไม้ตายของข้าให้ดี มันจะเท่มาก หืม ดอกไม้ไฟ แย่แล้วจิ้งจอกขาวหายไปแล้ว บัดซบมาใช้มายาบาง บัดซบมาใช้มายาดวงตาเจ้าจิ้งจอกเวนี่ไม่ใช่สิทธิบนฟ้า นี่มัน ทันสวรรค์ ผู้แข่งขันถูกคัดออกเพิ่มอีก14คนทั้งที่การแข่งขันยังไม่ถึงเวลา1 ก้านธูปเลยมันเกินไปแล้วจนถึงตอนนี้ผู้แข่งขันนามว่าเซียวฮงเหรินสามารถคัดผู้เข้าแข่งขันคนอื่นได้ถึง37คนด้วยตัวคนเดียวตามข้อมูลที่ได้รับมาจากนางสามารถคัดออกได้เพียงอีกหนึ่งคนก็จะสามารถเข้าสู่รอบ10อันดับแรกของตารางสถิติรอบถัดไปได้แล้ว ผู้บรรยายรับเชิญประจำการประลองหมื่นเผ่าหวังเหล่าเอ๋อผู้บรรยายรับเชิญประจำประลองหมื่นเผ่ากวนต้าเสี่ยวตารางอันดับรอบคัดเลือกรายการนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยมานับแสนปีวันนี้จะถึงคราวบันทึกถูกทำลายแล้วหรือ ท่านแม่ทัพเยี่ยนคิดเห็นอย่างไรบ้างขอรับจากความเร็วระดับนี้ผู้แข่งขันเสี่ยวหวงเหรินมีโอกาสทำลายสถิติรอบคัดเลือกไหมหรือแม้แต่ทะลุขึ้นไปใน3อันดับแรกในประวัติศาสตร์ ถ้าข้าจำไม่ผิดอันดับ 1-3 ในประวัติศาสตร์นั้นเคยคัดออกได้เพียง98คน81คนและ79คนโดยเจ้าของสถิติเหล่านั้นได้แก่เจ้านิกายปีศาจโบราณสมัยคนปัจจุบันองค์ราชานกยูง1ใน6นกผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าปีศาจเซียนปีศาจและท่านเทพหมื่นวิถีผู้เป็นประธานกรรมการตัดสินของเราในปีนี้พวกเขาทั้งหมดสร้างสถิติไว้ในปีเดียวกันจากสถานการณ์ตอนนี้โอกาสเข้า10อันดับแรกนั้นสูงมากแต่จะทะลุไปถึง3อันดับแรกเป็นไปไม่ได้ เหยียน1ใน7แม่ทัพมังกรแห่งนครดารามังกรโบราณ ผู้แข่งขันที่เหลือก็ไม่มากแล้วเหลืออยู่ทั้งหมด13คน แน่นอนต่อให้สุดท้ายนางจะไม่สามารถทำลายสถิติได้ก็ตามแต่จากฝีมือที่แสดงออกมานั้นก็เพียงพอจะทำให้นางกลายเป็นผู้แข่งขันยอดนิยมของปีนี้อย่างแน่นอนข้าเองก็เฝ้ารอดูเช่นกันเพราะในการประลองหมื่นเผ่าของพวกเรานั้นไม่ได้มีผู้แข่งขันหน้าใหม่ที่มีพลังแบบก้าวกระโดดเช่นนี้มานานหลายปีแล้ว ไปชิงชิว ศิษย์พี่ <laughs> ยกเลิกการพรางตัว ว้าวศิษย์พี่ชุดใหม่ของศิษย์พี่เท่มากพลังเปี้ยงๆของศิษย์พี่ยังรุนแรงเหมือนเดิมเลยนะแค่ทีเดียวก็เก็บเจ้าพวกลูกปลาประหลาดนั่นได้หมดแล้วสมกับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราเลย ว้าวคิดว่าพูดจาอ้อมค้อมหน่อยแล้วข้าจะไม่ตีเจ้าหรือไงก่อนแข่งพวกเราตกกันว่าพอเข้าสนามปุ๊บก็ต้องใช้ตัวระบุตำแหน่งตามหาข้าทันทีฟังข้าจะหังจะตายหรือไงเจ้าสุนัขตัวเหม็นนี่ ตั้งนานไม่ส่งสัญญาณมาข้านึกว่าเจ้าถูกส้มโจมตีจนตกรอบไปแล้วเจ้ารู้ไหมว่าข้าตกใจแทบตายพวกเรายังต้องเข้าอันดับ20ให้ได้นะอยู่รอบคัดเลือกเดี๋ยวกับข้าแท้ๆนั่นจะโดนคัดออกอีกแล้วจะให้ข้าไปอธิบายกับท่านอาจารย์ยังไงข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วคราวหน้า ยังมีคนรอดอยู่แฮะอย่างนี้ก็แปลว่าเสียงคมคำเมื่อกี้เป็นฝีมือของเจ้าสินะหืม เจอองค์หญิงผู้ทรงศักดิ์แท้ๆยังไม่รู้จักทำความเคารพช่างเป็นชาวแดนจักรวาลชั้นต่ำที่หยาบคายเสียจริง พลเรือตรีปักจุนจือแห่งกองบัญชายันแม่อวกาศ องค์หญิงชิวตี้ยานซีแห่งแดนอวกาศเคอรุยอา องค์หญิงแล้วไง ใช่ใช่ใช่แล้วท่านอาจารย์ยังไม่เคยให้ข้าคุกเข่าแล้วผู้เจ้าสองคนประหลาดนี่มันเป็นตัวอะไรถึงมากล้าสั่ง โอหังชาวจักรวาลชั้นต่ำกล้ารบหลู่ พระวรกายได้อย่างไงเจ้ารู้ไหมว่าใครยืนอยู่ตรงหน้าเจ้า นี่คือราชทายาทอันดับที่2แห่งจักรวาลที่เก่าแก่และสูงศักดิ์ที่สุดแห่งในหมื่นภพ องค์หญิงใหม่แห่งเคอรุยอาชูโรยานซี เคอรุยอา ขอองค์หญิงทรงอดกลั้นสักครู่กระหม่อมจะรีบกำจัดหญิงชั้นต่ำสองคนนี้ให้สิ้นซากช้าก่อนเจ้าพูดภาษาจงโจได้ชัดไม่เหมือนกับการใช้เวทแปลภาษาเจ้าคือราชวงศ์จงโจจากโลกหันถังใช่ไหม ข้าเป็นคนจากจงโจแต่ไม่รู้ว่าโลกหัวถังโลกฮั่นถังที่เจ้าว่ามา อย่างนั้นหรือดีมากนี่เมื่อเจ้าเป็นคนจงโจเช่นนั้นเราก็ถือว่ามีสายเลือดร่วมกันถวายคำนับสามครั้งต่อหน้าบุรุษแล้วข้าจะให้อภัยในความไร้มารยาทของเจ้าทิ้งเครื่องมือวิเศษไว้หนึ่งชิ้นแล้วจากไปเสียเถิด องค์หญิงห้ามเด็ดขาดทรงจะปล่อยสองชาวบ้านชั้นต่ำนี้พวกนี้ไปง่ายได้อย่างไร ไม่เป็นไรหารู้ไหมก็ถือไม่ควรถือโทษ ผู้หญิงสองคนนี้ คนหนึ่งเป็นสัตว์อีกคนมาจากโลกชั้นรอง ที่ด้อยกว่าโลกหันทางด้วยซ้ำมองไม่ออกว่าใครเป็นใครก็เรื่องธรรมดา เรารับเอาหลักคำสอนของขงจื้อมาใช้ เมื่อต้องเดินทางไปต่างแดน ย่อมไม่ควรเอาเรื่องกับคนไป ย่อมไม่ควรไปเอาเรื่องกับคนจากจักรวาลชั้นต่ำ พระราชดำรัสขององค์หญิงเป็นจริงอย่างยิ่ง ก็มองพอรับไว้เป็นบทเรียน ใจข้าคุกเข่าเจ้าคู่ควรแล้วหรือ สองคนนี้มีพลังบางอย่างที่รู้สึกคุ้นเคยแปลกๆหาโอกาสใช้วิชาที่อาจารย์ลุงเคยสอนไว้แอบซ่อนตัวอย่าไปไกลจากข้ามากนัก ได้เลยศิษย์พี่สู้เขา คุณสมบัติ <laughs> เป็นที่รู้กันดีว่าเคลูอาผู้ยิ่งใหญ่ของข้านั้น คือต้นกำเนิดอารยธรรมแห่งโลกตะวันออกเป็นความจริงที่ทั้งแดนเทพตะวันตกและภาคมารหมื่นยุคต่างยอมรับ ในอดีตแดนจงโจของพวกเจ้าก็เป็นหนึ่งในแดนราชที่ส่งบรรณาการให้แดนเคอรุยอาจักรพรรดิสามองค์ที่พระเจ้าภาคภูมิใจนักเป็นเพียงแม่ทัพ ภายใต้บัญชาของจักรพรรดิหงอินบรรพบุรุษของข้าเท่านั้นหากไม่มีเครุยอาก็ไม่มีจงโจสำหรับชาวจงโจเช่นพวกเจ้าข้าคือเจ้านายเจ้าคือทาสคุกเข่าต่อหน้าข้าผู้เป็นนายมันน่าตื่นตระหนกนักหรือ องค์หญิงตรัสรู้แล้วแม้แต่ท่านเจ้าจุนผู้เป็นประกาศในการแข่งขันปีนี้และเป็นผู้แข่งขันที่สุดในหมื่นภพในปัจจุบันยังมีสายเลือดศักดิ์สิทธิ์ของเครุอาไหลเวียนอยู่ในร่างกายถือเป็นคนของเครุอาครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวเทพเจ้าระดับนี้ยังต้องก้มหัวถือศีรษะทำความเคารพต่อองค์หญิงและนางสาวใช้ชั้นต่ำอย่างเจ้ารู้หรือว่าตัวเองมันช่าง องค์หญิง หนีเร็ว จงโจส่งบรรณาการให้ เต้าจุนสายเลือดของเครุอา เจ้าสมควรพูดเรื่องแบบนี้แล้วหรือ